อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาซูโฮไปเล่นของเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะ สนามเด็กเล่นก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านเลยค่ะ พอมาถึงสนามเด็กเล่นซูโฮก็ตื่นตาตื่นใจใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามีพี่ๆเล่นอยู่ สองสาม คน ซูโฮก็น่าจะอยากลองเล่นดูบ้าง Ann ก็ได้พาไปลองเล่นดูแล้วนะคะ แต่ยังเล่นไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยพามานั่งดูพี่ๆเขาเล่นค่ะ พอนั่งดูพี่ๆเขาสักพักก็พากลับค่ะ ข้างๆสนามเด็กเล่นก็จะปลูกผักไว้แบบนี้ค่ะ มีพริก มีมะเขือเทศ มีฟักทอง ผักสลัดที่อยู่ทางขวามือคือกินกับหมูย่างอร่อยมากเลยค่ะ ในระหว่างที่เข็นซูโฮอยู่ค่ะ ซูโฮก็กัดสายเข็มขัดไม่หยุดเลย น่าจะคันฟันค่ะ ฟันข้างบนขึ้นทีเดียวเป็นแผงเลยค่ะ สี่ถึงห้า ซี่ได้เลยค่ะ ตึกที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นตึกเก่าแล้วนะคะ แล้วเขาเอามารีโนเวทใหม่ พอทำเสร็จใหม่สวยปิ๊ง เสร็จแล้วเขาก็ขายค่ะ ตึกนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นตึกเก่ามาก่อน เพิ่งจะทำเสร็จไปได้ไม่นานเองค่ะ พอกลับมาถึงบ้านโอป้าก็ซื้อลอตเตอรี่แบบขูดมาค่ะ ซื้อมาตั้งสิบใบเลยค่ะ ใบละ หนึ่งพัน วอน วิธีขูดก็คือขูดตัวแรกฝั่งขวามือก่อนค่ะ แล้วก็มาขูดตรงกลางที่มีหกช่องค่ะ เสร็จแล้วก็ดูว่าเลขที่เราขูดมันตรงกับเลขตัวแรกที่เราขูดหรือเปล่า ถ้าตรงก็แปลว่าเราถูกลอตเตอรี่ค่ะ เสร็จแล้วก็มาขูดฝั่งซ้ายมือค่ะ จะมี คิว อาร์ code อยู่ คิว อาร์ code ตัวนี้มีไว้เพื่อให้เจ้าของร้านสแกนนะคะว่าเราถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้โอป้าถูก หนึ่งพัน วอนค่ะ ซื้อมาตั้งสิบใบ ถูก สองพัน วอนค่ะ รางวัลใหญ่สุดก็ ห้าร้อย ล้านวอนค่ะ ครั้งต่อไปมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ ห้าร้อย ล้านวอนหรือเปล่า คลิปจบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ